สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการทดลองหมึกมะนาวล่องหน จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำการทดลองของเรากันเลยครับ
สวัสดีครับผมนายธรรมสิทธิ์นะครับวันนี้เราจะมาทดลองหมึกมะนาวล่องหนกันครับ
วัสดุอุปกรณ์ 1. น้ำมะนาว 2. พู่กันไม้จิ้มฟันหรือคัตตันบัดเอาไว้เขียนนะครับ 3. ภาชนะสำหรับใส่น้ำมะนาว 4. กระดาษทั่วๆไปไม่หนามากไม่บางมากเช่นกระดาษสมุดหรือ A4 5. เทียนไข ก็เทียนไขอ่ะ ไม่ใช่นี่นี่มันเทียนขี้ผึ้งนี่หว่า ช่างมันก็เทียนเหมือนกันนั่นแหละ 6. ไฟแช็กไม้ขีดไฟหรืออุปกรณ์สำหรับจุดไฟนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับคือเราจะต้องใช้พู่กันจุ่มลงไปใน มะนาวที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะต้องรอให้แห้งนะครับ โอเคนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะมองไม่เห็นตัวหนังสือนะครับ เราก็จะนำไป เป็นลนไฟนะครับ ในขั้นนี้นะครับก็คือถ้าใครจะใช้เป็นเตารีดก็ได้นะครับ ซึ่งก็ให้ความร้อนได้เหมือนกัน ในขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังนะครับ ไม่ให้มันไหม้กระดาษ โอเคนะครับก็เราก็จะได้เป็น ตัวหนังสือแบบนี้นะครับ อย่างนี้ ซึ่ง เนี่ยนะที่ผมสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงได้กลายเป็นแบบนี้ได้นะครับ นั่นสิ ทำไมตัวหนังสือมันถึงได้ ขึ้นมาก่อนแบบนี้
ที่เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าในน้ำมะนาวเนี่ยมีกรดที่เรียกว่ากรดซิตริกอยู่นะครับถ้ากรดซิตริกเนี่ยไปโดนกับกระดาษนะครับจะทำให้เกิดปฏิกิริยาการขจัดน้ำนะครับทำให้ตรงนั้นเนี่ยแห้งกว่าส่วนอื่นพอเราเอาไปโดนความร้อนเนี่ยตรงนั้นนะครับมันก็จะเกรียมๆไม่ไหม้ก่อนที่อื่นนะครับทำให้สามารถเป็นตัวหนังสือได้นั่นเองครับ ขอนะครับอาจารย์ไว้ละขอบคุณครับ ก็ผมหวังว่านะครับการทดลองง่ายๆนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะครับทุกคนเนี่ยสามารถนำการทดลองนี้นะครับไปเล่นกันที่บ้านได้เลยแต่ว่าเด็กๆเนี่ยขอให้มีผู้ใหญ่ดูแลอยู่นะครับเพราะว่าเรามีการใช้ไฟใช้ความร้อนเนาะมันอันตรายนะครับย้ำเลยนะระวังด้วยเดี๋ยวบ้านไฟไหม้ขึ้นมาแล้วรู้เรื่องนะ ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย